สวัสดีครับ เช็กดวงยืนหนึ่งกับผมคฑาชิน บัญชรวันนี้ครับศุกร์ที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แรมแปดค่ำเดือนอ้ายปีขานจัดเป็นวันเถาะไม่ถูกกับระกาและยังเป็นวันฟูอีกด้วยครับวันนี้จึงเหมาะสำหรับการทำการมงคลต่างๆนะครับและวันนี้พระอาทิตย์ยังยกย้ายเข้าสู่ราศีธนูเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบห้านาทีด้วยครับจัดเป็นวันดีที่เหมาะสำหรับการทำการมงคล เรื่องการแต่งงานการเซ็นเอกสารสัญญาการออกรถและการขึ้นบ้านใหม่รวมไปถึงการมั่นหมายครับสำหรับชาวราศีธนูและทุกราศีสามารถรับพลังบวกดีๆจากการที่พระอาทิตย์ยกย้ายเข้าสู่ราศีธนูโดยการสวดบทโมละปริตและสวดบทอวิสุนุสสานุติทั้งหมดหกจบครับทิศประจำของพระอาทิตย์นั้นคือทิศตะวันออกเฉียงเหนือเราหันหาทิศตะวันออกเฉียงเหนือและอธิษฐานจิตขอพรครับวันหยุดสุดสัปดาห์นี้ถ้ามีโอกาสไปรับพลังบวกดีๆทั่วไทยแล้วอย่าลืมบริจาคค่าไฟเติมน้ำมันตะเกียงหรือถวายหลอดไฟเทียนไขบริจาค อุปกรณ์ไฟฟ้าให้กับสาธารณกุศลหรือวัดต่างๆเป็นทานบารมีในช่วงเวลาที่พระอาทิตย์ยกย้ายเข้าสู่ราศีธนูในช่วงสุดสัปดาห์นี้นะครับเวลามงคลสำหรับวันนี้คือ ห้านาฬิกาถึง เจ็ดนาฬิกา สิบสามนาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกา สิบเก้านาฬิกาถึง ยี่สิบสามนาฬิกาครับทิศใต้ทิศตะวันตกเฉียงเหนือและทิศตะวันออกเป็นทิศมงคลสีเขียวสีชมพูสีขาวและสีทองเป็นสีมงคลครับติดตามเคล็ดลับดีๆได้ใหม่ทุกเช้าวันจันทร์ถึงศุกร์ หกนาฬิกาสิบห้านาทีในเช็กดวงยืนหนึ่งกับผมคฑาชิน บัญชรวันนี้สวัสดีครับ สนับสนุนรายการเช็กดวงยืนหนึ่งกับอาจารย์คฑาโดย ดอกเตอร์จิว